เป็นไงครับผม มากับ Tourthaibaan นะครับ วันนี้ Tourthaibaan นะครับ จะพามาบุกกับสุกี้จินดา หมาล่าชื่อดังนะครับผมสาขาขอนแก่น ได้ที่นั่งแล้วนะครับ หลังจากรอมา6คิว
น้อยนะทุกคน
โอ้โห
เป็นหม่าล่าเผ็ดน้อย
ของวิต้าชาแนลเป็นอะไรเอ่ย
น้ำซุป
ยิ้มหน่อย
เห็ดหอมครับผม
เห็ดหอมนะครับ
นี่เต้าหู้เต้า
เป็นไงบอกหน่อย ว่าไงคุณเผือก เผือกมากเลยอยู่ในถ้วย
มาลองชิมให้ดู
มันจะเป็นรสชาติเหมือนเผือกมันเลยแหละมันเผือกเผือกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัดเลี่ยนดี
หวาน
ร้อน
ปากลวก
ร้อนบวกเผ็ดบวกซ่าปลาไหลเลยอ่ะ
นี่นะคะ วันนี้จะมากิน สุกี้จินดานะจอดรถตรงนี้
สุกี้จินดาหม่าล่านะครับ นี่เราจอดรถตรงนี้นะฮะ เนี่ยเวลาเรามาที่ตลาดต้นตาลเนี่ยนะครับ เราสามารถจอดได้ทั่วตลาดเลย
ตรงนี้ที่จอดได้อยู่
ของกินที่ตลาดต้นตาลเนี่ยจะเยอะนะฮะ จะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมากินสุกี้จินดา เราจอดกันหลังร้านนะ ลองดูหลังร้านนี่ เนี่ยก็จะมีป้ายแบบนี้นะ เห็นไหม
คือจับใน GPS มาตำแหน่งมันก็จะอยู่ที่ตลาดต้นตาลนี่แหละ
ใช่ครับผมอยู่
ที่จอดรถมีเยอะทางนู้นวันนี้คนน้อย
เพราะว่าฝนตก
มาส่งฝนตก
นี่ แล้วก็ตรงข้ามกันก็จะมีร้าน นายตองหมูกระทะ
นายตอง
ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวดู
ที่จินดา
สุกี้จินดานะครับ
อยู่ตรงนี้เปิดถึงตี 4นะทุกคน คือถ้าใครไม่มีอะไรกินตี 4ก็มากินได้นะ เปิดถึงตี 4มีร้านอาหารอะไรเยอะนะคะ ที่ตรงนี้เยอะเยอะมากเลย
ไปเลยมากับ Tourthaibaan นะครับนี่ กับสุกี้จินดามาล่าสาขาขอนแก่น ร้านอะไรปิดยันตี 4คิดดูดิ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงตี 4ไป
ถ้าไม่มีอะไรกินก็มากินได้
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกัน
นี่ตลาดต้นตาลจะอยู่ทางนี้ มันใหญ่อ่ะ มันใหญ่มากตลาดต้นตาลนะที่ขอนแก่นใหญ่มาก
เนื้อที่เป็น10 ไร่เลยนะ
ใช่ ใหญ่ อยู่ริมทางนี่แหละถนนหมายเลข2อยู่ทางซ้ายมือแล้วถ้ามาจากกรุงเทพ
ใช่แล้วครับ
นี่ร้านหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
จะเป็นแนวแบบนี้เนาะ
ใช่ จะมีตัวนี้
นี่หน้าร้านมาถึงถ้าคิวเยอะเนี่ยเราก็มาจองคิวก่อนนะครับ เป็นไงครับผม มากับ Tourthaibaan นะครับ วันนี้ Tourthaibaan นะครับ จะพามาบุกกับสุกี้จินดา หมาล่าชื่อดังนะครับผมสาขาขอนแก่น
ราคาเริ่มต้นก็จะไม้ละ5 บาทเนาะ
ใช่แล้วน้ำซุปเนี่ยเท่านี้เลย
จะเป็นพวกผัก น้ำซุป 49น้ำจิ้ม 30เลือกเป็นน้ำซุป2หม้อก็ได้
ครับผม เออเนาะได้เหรอ
ได้ก็เราก็เลือก2น้ำซุปกันก็เสียค่าน้ำซุปเกือบ100
มันก็จะเป็นแนวเผ็ดๆแซ่บๆแหละแต่ว่าน้ำซุปที่ไม่เผ็ดก็มีสำหรับแบบวิต้าชาแนลนะเป็นไงบ้างวิต้าชาแนลมาด้วย <laughs> เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่น
นอนเพิ่งตื่นตาเบลอมาเลย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการกินเป็นยังไงกันบ้าง
ไปเข้ามาเร็ว ก็รับบัตรคิวใช่ไหม
นี่นะครับเนี่ยมาเรามาถึงเนาะก็ต้องมาบอกจองก่อนเนาะ ว่าเราจะกินกี่คนใช่ไหมเราก็จะได้บัตรคิวแบบนี้นะครับของผมกี่คิวนะ6คิว6คิวนะฮะเราก็จะมานั่งรอด้านข้างนี้ได้เลย
จะมีเก้าอี้ให้นั่งเนาะในร้านเนาะภายในร้านก็จะมีแอร์นะคะ
พนักงานเยอะที่นี่สบายวิต้านั่งดิ
นั่งเป็นแบบสายพาน
นี่
เดี๋ยวรอว่าเราจะไปกินกันเนาะ
ได้แล้วได้คิวแล้
เดี๋ยวรอก่อน
วเดี๋ยวเราไปกินกันตรงนู้นจะเป็นซุ้มน้ำจิ้มไปดูเอาซุ้มน้ำจิ้มดิ
ซุ้มน้ำจิ้มนะคะตรง
นี่ มาเดินไปเลยเดินไปเลย
นี้จะเป็นซุ้มน้ำจิ้ม
นี่ตรงนี้จะเป็นซุ้มน้ำจิ้ม ซุ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยบุฟเฟ่
ใช่
แล้วก็
30 บาทเนาะ
ตักได้ตลอดเลยเติมได้ตลอด
30 บาทเติมได้ตลอด
นี่พริกยอดฮิตจะเป็นนี่เลยผงหม่าล่า
ใช่
นี่ผงหม่าล่าดูดิ ผงหม่าล่าเห็นนะ
ก็จะเป็นอยู่เป็นรางเนาะ
ใช่แล้วครับ
เป็นรางสายพานแบบอย่างเงี้ย
พอเสร็จแล้วเราก็เลือกพวกเมนูฮะว่าเราจะเอาน้ำซุปแบบไหนก็จะมีน้ำซุปหลายแบบเลย
ใช่เขาจะให้เราเลือกอืม
นี่ต้นตำรับ49 บาทน้ำซุป
อืม
เอาแบบโหดๆเลยนี่เผ็ดลิ้นชา
อืม
ตัวนี้เผ็ดลิ้นชาเลย เนาะแปลกดีแล้วก็จะมีเครื่องดื่มเนี่ย
เครื่องดื่มเขาจะมีราคาเนาะ
ราคา ตั้งแต่ไม้ 5 บาท
อันนี้ราคาอันนี้ราคาไม้มัน
ไม้สี
สีม่วงสีเขียวอะไรเงี้ยก็ราคาแตกต่างกันไปน้ำเริ่มต้นที่15
ใช่
บาทเนาะ
ใช่
อืม
ก็ร้านนี้อร่อยนะผมมากินหลายครั้งแล้วนะครับผม
มันมีหลายสาขาเนาะ
ใช่แล้วครับทั่วประเทศเลย
เดี๋ยวเรารอดูกันเดี๋ยวรอนั่งรอคิวไปก่อน
ครับ
โอเค
คน มาเยอะนะคนมาเยอะคนมาเยอะครับเพื่อนๆ
มาเยอะ
ได้ที่นั่งแล้วนะครับหลังจากรอมา6คิวไม่นานนะครับถ้าคนไม่เยอะเนี่ยไม่นานแต่ถ้าคนเยอะเนี่ยก็ชั่วโมงอย่างน้อยนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้นี่ฝั่งนี้จะเป็นเตาย่างนี่
เตาย่างจ่ายเพิ่มเนาะ
เตา พ่อจะถ่ายรีวิวนี่ เตาถ้าเป็นเตาย่างจะต้องจ่ายเพิ่มนะ ถ้าเป็นน้ำซุปก็จ่าย49 บาท นี่นะครับไปเอาน้ำมาเลยน้ำอยากกินน้ำอะไรหยิบมา
นี่ไงน้ำ
นี่
ตรงนี้ก็ได้น้ำ
ไปเอาเย็นเลย นี่
สีส้มเนี่ย สีส้มเขาจะมีราคาบอกอยู่นะทุกคนนี่ไง
สีส้ม
สีส้ม 20 บาทสีเขียว10 บาทสีม่วง5 บาท ถาดสีเหลืองเนี่ย20 บาทถาดสีแดง30 บาทถาดสีดำและสีขาวเนี่ย50 บาทนะคะ
อ๋อ
จะมีบอกราคาไว้อยู่ เราก็หยิบได้เลยอย่างนี้อย่างสบายนางเนี่ยก็20 บาท ไม้สีส้ม แมงก็อันนี้อะไรหนังหมู
หนั ง
หนังหมู10 บาทอันนี้ก็20 บาทใช่
10 บาท ไส้ เท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาท
นี่ก็20 บาทตีนไก่
20 บาทนี่อันนี้ถูกสุดนี่ถูกสุด
อันนี้ 5 บาท เลือด
ชอบกินอันนี้นะเราชอบกินอันนี้กันเนาะ
แล้วก็จะมีหัวใจ
เราชอบกินอันนี้กัน
น้ำถ้าเราเขาจะมีน้ำแข็งให้ฟรีนะคะฟรีไม่เสียตังค์
ไม่เสีย ตังค์ไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์
น้ำฟรีเราก็หยิบไปหยิบได้เลยอยากถ้าหยิบอยากหยิบเย็นก็ไปหยิบในตู้เย็นถ้าไม่อยากเย็นก็หยิบตรงนี้ได้เลย
ใช่ ตรงนี้ได้นะครับ
อ่า
คือข้อดีของสุกี้จินดาเขาจะเป็นแบบสูตรเฉพาะเนาะ
ใช่
รสชาติก็จะไม่ค่อยเหมือนใครน้ำซุปอะนะ
ใช่
แล้วก็ความสะอาด ที่สำคัญ
ใช่อุ้ย เต้าหู้มาแล้วเต้าหู้ม้วนๆคุณนัทอยากอัน
โอ้โห ที่สำคัญทำไมรู้ป่ะแอร์เย็น
มีแอร์ไม่ร้อน
แอร์เย็น
ถ้าแต่ส่วนมากก็มีแอร์ทุกร้านแหละ
ใช่
ไอ้ลางๆแบบนี้นะมีแอร์ทุกร้าน
แต่เรามากินส่วนมากเนาะสุกี้ จินดาแอร์จะเย็นสุด
ใช่แอร์เย็น
ร้านอื่นเราไม่รู้
เขาจัดระบบดี เราไปกินหลายสาขาแล้วล่ะมันบางร้านก็จัดระบบความเย็นไม่ดีเนาะ บางร้านก็จัดระบบความ
นี่สีดำสีดำสีดำนี่จะเป็นพวกอะไรแพงสุดเนี่ยสีดำเนี่ย
สีดำเนี่ย50 บาทใช่สีขาวก็50
เนื้อ เนี่ย
บาท
เป็นพวกเนื้อเห็นนะโอ้โห พวกเนื้อนูนห้องจัดของด้านในนะครับ เห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็จัดของแล้วก็วางเนาะอันนี้เราก็รอให้เขาเอาน้ำซุป
น้ำซุปมาเสิร์ฟเราเนาะ
มาใส่ให้เรา
เรามากินกัน3คนพ่อแม่ลูกนะครับ
น้ำ
<laughs> โอ้โห นี่เปิดน้ำแดงเอ้ยไม่ใช่น้ำแดงเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำสมุนไพรจีนเนาะ
ชาจีน ชาจีน
อารมณ์เหมือนจับเลี้ยงอ่ะ
ประมาณสัก50 บาทเนาะ
50 บาท เวลาเราหยิบไม้มาเสร็จใช่ไหมไรไอ้ตรงเนี้ยเวลาเรากินเนี่ยเราเอาไว้ใส่ไม้
ใช่ เอาไม้ใส่ไว้ในนี้
วันนี้หิวมากไหมเนี่ย
หิวไม่มากหรอกกินมาแล้วแวะตลาดมา แต่ง่วงนอน
<laughs>
ง่วงนอนนอนหยุด
ไปทำอะไรมานอนดึกครับเนี่ย
ไปบ่อนคาสิโนมา ไม่ได้หลับได้นอนแล้วต้องไปบ่อนคาสิโน มันบ่อนกันทั้งคืนเลย
เดินกันทั้งคืน
เดี๋ยวจะหยิบไว้ก่อนแล้วนะทุกคน
เนี่ย คนก็เยอะนะคนก็เยอะคนเพียบเลยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวจะหยิบเส้นอันนี้ไว้ก่อนแล้วนะ ชอบกินเส้นอันนี้มากเลย
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มันเป็นเส้นแบบไม่รู้อ่ะเหมือนมันจะใสๆคล้ายๆวุ้นเส้นแต่มันจะกรึบกว่าวุ้นเส้น
บุบเส้นบุบมั้ง
ใช่ หยิบไว้ก่อนเลย
หยิบไว้ก่อนเลย
มาถึงแล้ว
อันนี้เท่าไหร่อ่ะใครรู้ไหมเนี่ยรู้เท่าไหร่
สีเหลืองเนี่ยมัน
ที่เหลือง
20 20ทุกคน
โอ้โห ทำไมไข่มันแพงเลยเนี่ย
อันนี้ 10 บาทผัก10 บาทอ่ะ
ผักกินได้ผักกินได้ผักเขาเยอะนะนี่อันนี้ผักอะไรนะ
กระขาว
กาดขาวกะหล่ำปี
กะหล่ำปี อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
แต่อันนี้ผักกวางตุ้ง
นี่ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะผักอันนี้นี่ใครรู้คอมเมนต์มา
อันนี้เอาผักไว้ก่อนนะ
นี่อันนี้กวางตุ้งใช่ไหม ดูผักบุ้งก็น่ารักแค่ไหนดูดิดูดิ
ไอ้นี่งอกๆด้วยไปทานตะวันงอกรากงอก
อันนี้ทานตะวันทานตะวันเนี่ยผักก็เยอะนะ
มีมันฝรั่งก็มีนะเนี่ยมันฝรั่งมีรากบัวก็มีนะเห็นทุกคนรากบัวก็มี
รากบัวก็มีอีก
ใช่ มีแตงโมด้วยมีผลไม้ด้วยอย่างเงี้ย
งานอัปเดต
แตงโมชิ้นละ5 บาทแต่ก่อนยังไม่มีเลย
ดู
ใช่
แคนตาลูปแคนตาลูป
แคนตาลูป20แตงโม5 บาท สมัยก่อนยังไม่มีนะที่เรามากิน
แต่ก่อนไม่มี
ใช่ มีแคนตาลูปมา
นี่แคนตาลูปแพงอยู่
แคนตาลูป20 บาท ไม้เหลืองไม้ส้ม20 บาท
อ๋อ
แคนตาลูป20 บาทเฮ้ยแต่น่ากินนะดูดิ
อะไรเมลอนญี่ปุ่นพรีเมียมอ๋อ
ใช่20 บาท
ก็โอเคกินได้นะ
แล้วก็มีเห็ดเนาะโอ้เห็ดมากันพรึมเลยเห็ดมา
ราคาดีอยู่
เห็ดมากันพรึม
นี่อะไรเอ่ย นู่นเห็ดหอมของนู้นใช่ไหม
เห็ดหอมดูนี้ค่ะดูนี้เห็ดหอมดูนี้ นี่นะทุกคนน้ำซุปมาแล้วนะ
ใช่ป่ะ
นี่ น้ำซุปเห็ดหอมนะของวิต้าชาแนลอร่อย
น้อยเหรอร้อนนู่นเลย แล้วของพ่ออะไรอ่ะ
อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
เผ็ดชาชาครับโอ้จัดไป
อ๋ออันนี้เผ็ดน้อยนะทุกคน
อ๋อโห
เป็นหม่าล่าเผ็ดน้อย
ของวิต้าชาแนลเป็นอะไรเอ่ย
น้ำซุป
หยิบหน่อย
เห็ดหอมครับผม
เห็ดหอมนะครับ นี่เห็ดเราขอหยิบเห็ดหน่อยเห็ดไว้ก่อนเลย
อุ้ย กินบนฟ้าเลย
แล้วก็มีเต้าหู้นะทุกคนนี่วิต้าชาแนลจะชอบกินเต้าหู้มากเลย
วิต้าชาแนลชอบกินเต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้สารพัดเต้าหู้เลย
ดู
สารพัดเต้าหู้
เอ้ยเราสรุปกันหน่อยดีกว่าไอ้เต้าหู้เนี้ยมันคือยังไงเต้าหู้นี้คือไงอะสรุปกันก่อน
เต้าหู้เนี้ยไปทอดก่อนเต้าหู้เนี้ยไม่ได้ทอด
เนี่ยวิต้าชาแนลโดนแล้วนี่
ขออันหนึ่ง
ดูวิต้าชาแนลโดนแล้ว
พอเราได้มาแล้วนะเราก็จะใส่ลงไปในหม้อนี้ทุกคน
มีเต้าหู้นะได้หน่อย สีเขียว
เนี่ยเหรอ
เต้าหู้ เต้าหู้วิต้าชาแนลชอบกินเต้าหู้
เต้าหู้
อันนี้เป็นอะไรนะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
อ่ะไม่รู้
มันเป็นอะไร มันเป็นเหมือนหมูนะ
ใช่
หมูปั้นๆ
ให้ดูหน้า
แต่ อะไรดีวะ
นี่ไงเผือก ไอ้เผือก คุณนัทอะชอบกินเผือก
อันนี้ไม่
ผมชอบกินเผือกมาก
อันนี้อยากลอง
เขาเรียกว่า
มันคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวลอง
ไอ้เผือก
ไหนวิต้าชาแนลดูดิ
ลอง20 บาทไม่รู้ข้างในอาจจะมี
นี่วิต้าชาแนลดู
เราเลย
เฮ้ย
ต้มก่อนต้มก่อน คุณนัทกินเผือกนะ
เอ้ผมนะฮะนัทนะครับชอบกินเผือกนะครับ
เพราะว่าเขาอะสายเผือกอยู่แล้ว <laughs> เขาเรียกว่าสายเผือก
เนี่ยน้ำซุปมันเครื่องมันแน่นดีไร
นี่ถ้าอย่างม่วงนี้อันนี้อันละ5 บาทอันนี้ก็5 บาทมันเป็นเหมือนกุ้งอันนี้
นี่กินเสร็จแล้วเอาไม้เสียบใส่นี่เลย
ไม้เสียบใส่หม้อมันเสียบไว้
นี่เสียบใส่นี่
ถ้าอยากเอาผักเอาแบบเราได้นะพี่ต้าเราหยิบผักมาเต็มคาราเบลแล้ว ถ้าอยากเอาผักขอปูอัดหน่อย2 ไม้
โอ้โห
กินกับน้ำซุปหม่าล่าแล้วมันอร่อยนะ
แกะก่อน นะเดี๋ยว
กินกับน้ำซุปหม่าล่าแล้วมันอร่อย นี่นะทุกคนมันก็จะมีไหลๆมาอย่างนี้แหละ ไหลมาตามราง
โอ้โหพี่ต้าชาแนลใส่ใหญ่เลยอ่ะ
ใส่ไม่หยุดเลย ใส่ไม่หยุดไม่อยู่เลย
ขอชิมก่อน
น้ำซุปเห็ดหอมเนี่ยมันไม่เผ็ดนะ มันอร่อยเนาะ มัน
นี่เดี๋ยวขอตักน้ำซุปวิต้าชาแนลก่อน
จะ เอาไว้แก้เผ็ดเนาะ เอาไว้แก้เผ็ดเผ็ดชาแล้วไว้แก้เผ็ด อะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ไม่รอให้สุกก่อนนะ
เต้าหู้กลมๆมันเป็นอะไรบอกท่านผู้ชมด้วย
เต้าหู้
ขอถ้วยใบดิ
น่าจะย่างแล้วมันทอด
ถ้วยนี้ไป
มันเป็นเต้าหู้ใช่ไหมที่ทอดมาแล้วใช่ไหม
รสชาติเป็นไงลูก
มัน
นี่นะวิต้าชนะชอบมากินนะ
คุณนัทก็ใส่ไม่หยุดนะ เราต้องใส่ไปก่อนนะทุกคน
ถามหน่อยกุ้งไหมเท่าไหร่เนี่ย
มาละ20สีส้ม
อ๋อ
อันนี้ก็20สีส้ม
โอเค thank you
อยากกินลำไส้อ่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ลำไส้ใหญ่นะ เมื่อคืนนี้โดนลำไส้ใหญ่เหม็นมากเลย แต่อันนี้ลำไส้เล็ก น่าจะไส้อ่อน
นึกว่าอี
<laughs> ใส่ก่อนเลย ใส่ไส้ลงไปก่อน
ทำไมวันนี้เลือดชิ้นเล็กจังเลยอ่ะ นี่เลือดเลือดเลือด
รอให้เขามาเสิร์ฟ
ให้มอนไว้ให้หน่อย
เอาเผ็ดรุนแรงให้วิตาชาแนลหน่อย
วิต้าจะได้เอาเผ็ดรุนแรงเหรอ
ไม่ต้องเยอะมากนะ
นี่แบบเผ็ดรุนแรงนะทุกคน แบบตักกันแบบ เอากระดาษรองเอากระดาษรอง
เออ
กระดาษรอง เดี๋ยวมันไหล
โอ้โหแป๊บหนึ่ง
โอเค ได้แล้ว อย่ากินเยอะนะ อันนี้มันจะเผ็ดมากนะเนาะ จะเผ็ดมากเลย
ไส้ขาดนะ
แล้วก็จะลงต้มแล้วนะ มันเดือดแล้ว ลงไปแล้ว ผักกาดขาวเอาไหมไม่ต้องเอาไหม
เดี๋ยวค่อยเอา
เอาไปดิ แม่จะใส่ของแม่แล้วเนี่ย คุณหยิบไปเลย เอาหนีบไว้ตรงนี้นะทุกคน หนีบไว้ตรงนี้ เราก็ลงไปต้มเลย เดี๋ยวมันก็ เปื่อย เดี๋ยวมันก็
อย่าได้เผลอรูปตานะ รูปกินกันไรอ่ะ
ยุ่ยนะ ขยะใส่ไว้ตรงนี้ แล้ว หนูไม่ต้องเช็ดหรอก เอามาซับดิ เอาซับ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 แล้วก็กองไว้ตรงนี้ ซับแล้วก็กองไว้ตรงนี้ นี่นะทุกคน พอนี้แล้วเราก็ใส่ คนเดี๋ยวมันก็นี่เอง เดี๋ยวมันก็เดือด เส้นใส่ลงไป
เอาทำไมเป็นงั้นนะลูก
ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมากิน นี่ เต้าหู้ เต้าหู้อันนี้เป็นเต้าหู้ที่ไม่ได้ทอดนะ เป็นเต้าหู้ที่เหมือนอบน้ำมาแล้ว ใส่ลงไป แล้วก็เอานี่ใส่ไว้ตรงนี้ เห็ด วันนี้กินเห็ดหูหนูดำใส่ลงไป เราก็หยิบตามที่เราชอบนะคะ แล้วเขาก็จะคิดตังค์ คิดตังค์ตอนสุดท้ายที่เรากินเสร็จแล้ว แล้วก็ปูอัด ปูอัดเราต้องแกะก่อนนะ แกะแล้วก็ใส่แล้วก็กินได้เลย ไม่ต้องนาน นี่เราก็ต้มพวกที่มันแบบต้องต้มนานไปก่อน ผักอย่างนี้ ต้มไปก่อน เอาแค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวยังไงจะมาดูให้ดูตอนกินนะ ว่ามันเป็นยังไง ต้มไปก่อน นี่นะทุกคน เป็นอันว่าลวกแล้วนะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ คือเราไม่ชอบกินน้ำจิ้มนะเราแค่นี้ก็เผ็ดพออยู่แล้ว นี่ เส้นที่ให้ดูนะ มันจะใสๆอย่างนี้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวคุณน้าถ่ายให้หน่อย
โอ้โห
ชิมแล้ว ควันออก
ร้อนอ่ะเนาะ
ร้อน
ร้อนมากอ่ะ กับสุกี้จินดาเนาะ เป็นไงกรึบกรึบ
เส้นอร่อยมาก เหนียวนุ่ม เต้าหู้ ที่ลวกนะทุกคน แค่น้ำซุปนี่ก็เผ็ดอยู่แล้ว
กรึบกรึบ
ต้องเตรียมน้ำไว้ เตรียมน้ำไว้รอเลยอ่ะ
นี่ดูไม่ไหวครับ
แม่งร้อน
ถ้าจัดจานสวยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดูดิ
โอ้ยตาชาแนล
นี่วิตาชแนลนะ
ขอเอาขวดก่อน
ปูอัด
อร่อย ที่จากน้ำซอสน้ำหม่าล่าเนี่ย
กรุบกรุบกรุบ
แค่นี้มันก็มีรสชาติแล้ว เห็ดนะทุกคนเห็ด
กรุบกรุบกรุบ
เห็ด
โอ้โห ดู อูไรนะครับมา เดี๋ยวผมมาลองบ้างดีกว่าจุ่มน้ำหม่าล่านิดหนึ่งนี่
อร่อย อะไรครับ
เผ็ดหน้าอยู่เลยอ่ะ
ไม่เผ็ดมากเอาไหม มันก็เผ็ดแกงของเราอยู่ แค่นี้เราก็พอแล้ว ไม่อยากเผ็ดมาก
ฉุนจมูกจริง
มาดูวิต้าชาแนลกินบ้างอ่ะเข้าเสร็จยัง5 บาทนะ5
ว่าเปิด
บาทนะทุกคน
นี่อันใหญ่เนาะ
5 บาทใช่เมื่อกี้คนนัดหยิบตอนจะหมดแล้วน้อย5 บาทเนี่ย ใส่ลงไปแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะ
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยน้ำซุปมันอะแซ่บจริงๆเลยแล้วก็เผ็ดแล้วอ่ะแค่น้ำซุปก็เผ็ดแล้ว ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกินน้ำจิ้มอีกให้มันเผ็ดเลย
วิตาชาแนลก็โดนอยู่
พี่ต้าทำมาหน่อย
ไงพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โห อะไรของเขาอ่ะ
เอามือรูดเลย
ไปถือเลย
มันกระเด็นเอามือรูดเลย
พูดไปด้วยลูก
เอามือรูดเลยมันจะกระเด็น อ้าว อะไรอ่ะ ผ้าขี้ริ้ว
ไปนาง
ไอ้สบายนาง
น่าจะ
ใบนางใช่ไหม
ใช่ใช่ไปนาง แล้วนี่นะฮะคนที่จัดจานสวย
เอ้าเส้นนี้คุณลวกหรือยัง
ลวกแล้ว
เหรออ่ะกินให้ท่านผู้ชมหน่อยเส้นเหมือนเราหน่อย
ใช่ใช่
ราดน้ำซอสหม่าล่าใช่ไหม
อันตราย
ความเผ็ดต้องเตรียมน้ำไว้ ระวังร้อนนะควันออกนะทุกคน ควันออก อันเนี้ยร้อนเมื่อกี้ร้อน
อืมเพิ่งต้มนี่เต้าหู้ต้ม
เป็นไงบอกหน่อย
เผ็ด ผัก
บรอกโคลี
เต้าหู้
ถ้าเอาตรงอื่น
ผักกาด
ผักขาว
ก็
เป็นไงครับ <laughs> ปากโลกเลยครับ
เอาอัน
มันร้อนทุกคนมันร้อน
กุ้ง
อันนี้อะไรมีข้างในชิมแล้วบอกด้วย
ถุง
ถุงอะไรไม่รู้อ่ะ ถุงขยะหรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่แหละ
จิ้มน้ำซอสหม่าล่าหน่อย อะไร ไข่แน่เลยเนาะ
ไข่แดง
ไข่แดงเหรอ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค
เห็ดหอมครับผม
น้ำซุปนี่เติมฟรีได้ตลอดนะคะเติมฟรีได้ตลอดงานเลยดูคุณนัทบ้างทีนี้
ไป เมื่อกี้สำลักเลยอ่ะ อันนี้เลือดเลือดเลือด
ถ้าเผ็ดจะสำลัก ลงคอเลยนะ
กินเสร็จต้องรดน้ำด้วย รดน้ำ ต้องตัดทรงดีๆไม่งั้นเข้าคอ
เกือบตายห่าแล้วทุกคนสำลัก
ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆไปค่อยๆ
น้ำมาให้ไวเพราะว่าน้ำซุปอันนี้เผ็ดชานะเผ็ดมากของคุณนัท ว่าไงคุณเผือก เผือกมากเลยอยู่ในถ้วย
มาลองชิมให้ดู
มันจะเป็นรสชาติเหมือนเผือกมันเลยแหละมันเผือกๆเป็นเหมือนกินแป้ง
ใครอยากกินของหวาน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วของหวานเป็นสนุกถ่ายกันแล้ว
ตัดเลี่ยนดี ร้อน
ปากลวก
ร้อนบวกเผ็ดบวกซ่า ปลาไหลเลยอ่ะ ร้อนบวกเผ็ดบวกซ่าน้ำตาไหลเลยอ่ะ
อันนี้น้ำซุปเห็ดหอมเอาไว้แก้เผ็ดเนาะ
โอ้โห
เนี่ยไว้แก้เผ็ด
อันนี้ไว้แก้เผ็ดได้นะ ดูอุไรมั่ง <laughs>
อร่อยเนาะ ก็ กินไปงั้นเนี่ยแก้เบื่อ อาหารบนโลกมันมีเยอะไง กินไป พอกินได้ลองดูอันนี้ลำไส้นะวันนี้ลำไส้เล็ก ไส้อ่อน
ไปจีนตรงไหนต้องโดนแบบนี้หรอมั้งเนี่ยเผ็ดแบบนี้ผมไม่รู้เนาะ
ไส้อ่อนอร่อยนะทุกคน
นั่นเห็นป่ะ
ไม่เหนียวต้มมาแล้วนุ่มมากเลย
เออไม่ธรรมดาเว้ย
น้ำซุปเนี่ยเราต้องตักมาพักไว้นะคะเนี่ย
ถ้าไม่พักไม่ได้
ถ้าไม่พักมันร้อนนะคะ มันร้อนมากเลย มันร้อนมาก กินไม่ได้หรอก ปากลวก อะไรเอานี่อีกแล้วเหรอ ไข่มังกร
ไม่อ่ะแบบใหม่อะไรไม่รู้อ่ะ
แบบทอดอะดิ
น่าจะน่ะ
ใช่ไหม ทำไมคุณไม่ต้มอ่ะ
ลองชิมแบบสดๆมา
แล้วเป็นไง อร่อยไหม
มันเหมือนทอดแล้วอ่ะ
มันทอดมาแล้ว มันเป็นเต้าหู้ทอดมาแล้ว แล้วก็มาให้เราต้มอีกทีนึงต้มในน้ำซุปอ่ะ
จะอร่อยดีนะ
ใช่ไหม ไม้ละ10 บาทเนาะสีเขียว
อันไหนชี้ดูหน่อยดิ
ก้อนกลม
นี่ ก้อนกลมๆนี่ นั่นไงคุณนัท
เป็นไงอ่ะ
เต้าหู้ นั่นแหละ
อ๋ออันนี้เหรอ ไม่มีน้ำจิ้มนะ
นี่นะคะพวกเราก็จะรวมไว้อย่างนี้นะ มีน้ำสอง นี่จะมีพนักงานมาคิดให้ ถือให้หน่อยมัน เขาก็จะออกใบเสร็จให้ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะออกใบเสร็จให้เรานะคะ พนักงานก็จะมานับนะคะ นี่ ว่าจะเท่าไหร่ นี่นะทุกคน ทั้งหมดก็จะเป็น587 บาทนะ แต่ว่าเราเคยมากินแล้ว เราจะได้ลดน้ำซุปประมาณสัก49 บาทนี่แหละ ก็จะเหลือสักประมาณ530 กว่าบาทเนาะ อ่ะคุณนับจัดการเลย
ไปจ่ายเอง
จ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ นะคะ เคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ตามมันเลยตามมันเลยนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่กินอิ่มแล้วนะ
เคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้
ใหญ่มากอ่ะ
นี่มันแตงโมหรืออะไร
อิ่มมากอิ่มมาก
เป็นไงบ้างวิลล่า Channel บอกท่านผู้ชมหน่อย
โคตรอิ่ม
อร่อยไหม ชำระตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ
พี่ครับอันนี้อันหนึ่ง
ร้อน
นี่นะคะ จะได้บัตรสะสมแต้มนะ ครั้งต่อไปเราถึงจะได้ลดน้ำซุปเนาะ
อิ่มแล้ว
เก็บไว้ก่อน
อิ่มแล้วอิ่มแล้
ก็โดนไป 507 บาท 3 คน
ว 87 บาท 3 คน นะครับผมวิต้าชาแนลซื้อติมอันหนึ่ง25 บาท ก็จะได้ฟรีน้ำซุปนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้ามาเอากินฟรีน้ำซุปกัน
เบาหวานขึ้น
หวาน
มากินบ้างเนี่ย
อิ่มมากนี่ดูดิด้านหลังเนี่ยโลโก้เขาเลย
เอาไปแล้วเถอะ
ถ้าเจอโลโก้นี้ก็แวะเข้ามากินได้นะครับกับสุกี้ จินดานะครับผม
จะอยู่ที่ตลาดต้นตาล
ถ้าใครชอบเผ็ดแนะนำให้เป็นตัวหม่าล่าตัวท็อปสุดเลยเด้าลิ้นเผ็ดซ่าลิ้นเลย
เป็ดซ่าเลย
กินหน่อย
ก็มัน จับมาตำแหน่งมันจะอยู่ที่ตลาดต้นตาลเลยเนาะ พิมพ์เลยว่าสุกี้ จินดามันจะมาที่นี่เลย มาที่ตรงนี้แหละ
โอ้โห กี่โมงละ
ไป
น่าจะปิดหมดแล้วมั้ง
ไป
ไป
พวกเรากลับบ้านกัน
ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Tourthaibaan ด้วยนะ
นี้เรามากินบุฟเฟ่ต์เนาะ
นี่นะครับวันนี้มากับช่อง Tourthaibaan นะครับ
และวิต้าชาแนล
เราจะ มาบุกบุฟเฟ่แห่งเมืองขอนแก่นที่คนเยอะที่สุดนะครับผมในขอนแก่นและที่สำคัญ200มีทอนนะครับผม
คนเยอะที่สุดในขอนแก่นเนาะ นี่นะคะ นี่เดอะนัวหมูกระทะนะคะ หมูกระทะบุฟเฟ่179 บาทรวมน้ำและเครื่องดื่มนะทุกคนคุ้มมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันคนเยอะมากนะแต่เรามาตอนหัวค่ำเนี่ยเขาจะจองคิวกันเดี๋ยวไปดูกันคนโคตรเยอะเลยดูมอไซค์จอดดิ ยิ่งกว่ามาเอาบุญล้อมๆรอบนี่เป็นที่จอดรถหมดเลยฝั่งนี้ก็เป็นที่จอดรถไง
เนื้อวัวนะครับผมเนื้อวัวหรือเนื้อวัว
เนื้อวัว นี่นะคะมันจะเป็นอย่างนี้
เนื้อวัว
เนื้อวัวอันนี้เป็นหมูนะคะถ้าเป็นสีเป็นหมู
<laughs> นี่นี่นี่ นี่นะฮะดูความหนาเยอะดิเท่าหน้าปับ
มิสเตอร์ชาแนลเอาอะไร
ตามนี้เลย
นี่
โอ้โหสาย
เนี่ยดูลายของเนื้อดิโอเคนะ
คุณนัดใกล้คลอดแล้วเนาะ ใกล้คลอดแล้ว
เพื่อนเพื่อน FC ครับ หมูกระทะวันนี้ที่ร้านเดินนัวนะครับผม
ใกล้คลอดแล้ว ดูพุงเนี่ย
ทำผมไปได้นะครับตอนนี้เข้า7 เดือนแล้วนะครับดูดิ อะไรนักหนาเนี่ย